สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับติวกพง่ายๆสไตล์อาจารย์แก้วอีกครั้งนะครับ อย่างที่บอกครับวันนี้จะ ติวเรื่องขาสัตว์นะครับ เรามาดูแปลงจากโจทย์ให้กลายเป็นตัวเลขก่อนนะครับ ถ้ามีสัตว์ทั้ง4 อย่างอย่างละเท่ากันเห็นไหมมีอย่างละเท่ากันอีกแล้ว แสดงว่าจำนวนให้เลยให้เป็น x เหมือนเดิมเนาะจำนวน สัตว์ แต่ละ ชนิด เท่ากับ x ตัว ตัวหนังสือผมอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เขียนมันใช้เมาส์เขียนมันก็เลยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นขาไก่ครับมาดูเหมือนเดิมครับ ขาไก่ก็คือ 2x เนาะขาตามธรรมชาติคูณกับจำนวนของสัตว์ชนิดนั้นนะครับ ขาสุนัขครับ ขาสุนัขเท่ากับ 4x นะครับ ขาของแมวล่ะ แมวมีกี่ขา 4 ขาครับ ต่อไปขาหนูครับ ขาหนูมี หนูมีกี่ขาเอ่ย4เนาะ <laughs> นะครับโอเค ต่อมาครับโจทย์ว่าไงครับ เหมือนเดิมเลยไก่ครับ ไก่ก็คือ 2x ไก่สุนัข แมวหนู รวมนะครับรวมก็คือบวกครับ 2x บวก 4x บวก 4x บวก 4x นะครับ เท่ากับ126เนาะนะครับ2บวก4เป็น6 6บวก4เป็น10เป็น 14x ครับ เท่ากับ126ครับทำไงต่อเอ่ย x เท่ากับ126หาร14อันนี้แนะสำหรับคนที่อาจจะหารเลขไม่เก่งนะครับ เพราะฉะนั้นเจอแบบนี้เราไม่ได้เครื่องคิดเลขเข้าไปนะครับ หรือว่ายังไงไม่มีเครื่องคิดเลขเข้าไปในห้องสอบเนาะ เพราะฉะนั้นใช้วิธีการตัดทอนครับเขาเรียกทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยหาตัวอะไรก็ได้ที่หารทั้งเศษและส่วนได้ลงตัวนะครับ แล้วต้องเหมือนกันด้วยนะ ไม่ใช่ข้างบนหารด้วย2ข้างล่างหารด้วย7อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องหารเหมือนเหมือนกันอ่ะใช้อะไรดีโอ้เป็นเลขคู่ง่ายเลยใช้2ใช้แม่2เลยครับ2หาร126ครึ่งหนึ่งของ2 126ก็คือ63เนาะ เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ7ถูกไหมอ้าว63เข้าตำราแม่7เลยครับ7เท่าไหร่ครับ7 9 7 63เนาะเหลือ9ไอ้นี่เหลือ1ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น9ส่วน1อ่ะ1ต้องใช้ไหมครับไม่ใช้เนาะมันก็คือ9นั่นเองนะครับ9ส่วน1ก็คือ9เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ9ง่ายมากง่ายมากเลยข้อนี้ครับง่ายมากเลย อ่ะดูข้อต่อมานะครับ ข้อนี้ยากขึ้นมาระดับสักม.ต้นและตอนนี้ เมื่อกี้อาจจะประถมเบสิกนะครับคราวนี้มาม.ต้นแล้วข้อนี้ก็เคยออกในข้อสอบจริงคล้ายๆข้อสอบจริงกพ.นะครับ พออ่านไปมึนไหมครับหมูและไก่รวมกัน12ตัวถ้านับขารวมกันและปรากฏว่าขาไก่มีมากกว่าขาหมูอยู่6ขาจงหาว่ามีไก่มากกว่าหมูกี่ตัวนะครับผมจะใช้วิธีการทำเป็น2ตัวแปรแล้วกันนะครับก็อาจจะต่างกับท่านอื่นนิดนึงนะครับที่เขาอาจจะเป็นตัวแปรเดียวนะครับแต่ผมใช้สำหรับมึนๆเข้าไปโอ้อ่านโจทย์มันจะมีนะครับคนที่อ่านโจทย์ยังไงก็ไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยแปลงง่ายๆเลยคือถ้างั้นคุณก็อ่านโจทย์เสร็จปั๊บคุณก็แปลงโจทย์ให้มาเป็นตัวเลขเลยนะครับ หมูและไก่รวมกัน12ตัว ผมจะแทนจำนวนหมูกับจำนวนไก่เป็นตัวอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่ x y ได้ไหมนะครับ ผมแทนเป็นจำนวนหมู นะครับ เท่ากับหอหีบดีไหม นะครับอักษรแรกของหมูเนาะ ต่อไปครับจำนวนไก่ ผมแทนว่าเป็นกอไก่ดีไหมเบื่อแล้ว x y z นี่เบื่อแล้วนะครับลองใช้พวกนี้ดูบ้างนะครับ คราวนี้มาดูกันนะครับเขาบอกว่าหมูและไก่ รวมกันมี12ตัวนั่นหมายถึงหอหีบเนาะ หอหีบ บวก กอไก่เท่ากับ12หอหีบบวกกอไก่เท่ากับ12นะครับต่อไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเขียนเหมือนเดิมมันจะได้ไม่งงเนาะผมจะพยายามว่าถ้าเขียนตามแพทเทิร์นนี้นะครับขาหมู ขาหมูก็คือ ขาธรรมชาติ4ขาครับคูณด้วยจำนวนหมูก็คือหอหีบครับ ขาไก่ล่ะ ขาตามธรรมชาติคือ2ขาครับรวมกับจำนวนไก่ก็คือกอไก่ ได้แล้วนะครับดูตัวต่อมาครับโจทย์ว่าไงขาไก่มีมากกว่าขาหมูแสดงว่าไงครับ ขาไก่มีมากกว่าขาหมูเราก็จำไว้เลยอันไหนมากกว่านั่นแหละตั้งแล้วก็ลบด้วยน้อยนะครับขาไก่นะครับ ขาไก่เนาะ ขาไก่ก็คือ2กอไก่ ลบด้วย4หอหีบครับ เท่ากับ6นะครับอันนี้ตั้งออกมาแล้ว เป็นสมการที่1และ2นะครับเป็นสมการที่1และ2อันนี้ให้เป็นสมการหลักแล้วกันสมการที่1นะครับสมการที่2นะครับ หลักการแก้สมการที่มีหลายตัวแปรนะครับมากกว่า1ตัวแปรแบบนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับ1เลยนะครับจำไว้นะครับพยายามลดทอนก่อนเราต้องลดทอนก่อน ว่าลดทอนให้เป็นสมการอย่างง่ายอ้าวแล้วลดทอนยังไงสมการที่1ดูที่สมการที่1ก่อนครับว่ามันอมตารอะไรได้ไหม ไม่ได้แล้วเพราะว่าการลดทอนก็คือการหาตัวที่เดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ การลดทอนสมการก็คือการที่หาตัวอะไรก็ได้มาหารทั้งสมการครับแต่ต้องหารทั้งสมการลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นสมการที่1ไม่ต้องไปทำอะไรมาแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่น่าจะมีตัวอะไรมาหารมันได้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นมาดูสมการที่2ครับมี2มี4มี6อ่ะยิ้มหวานเลยถ้ามีตัวแปรอย่างนี้ครับอวตารทำอวตารได้ง่ายๆเลยนะครับอวตารมาก็คือหาร2ทั้ง สมการทำให้มันเป็นสมการอย่างง่ายก่อนนะครับหารออกมาเหลือ ตรงนี้ก็ตัดเนาะหาร2ตัดโชะอันนี้เหลือ2อันนี้เหลือ3เพราะฉะนั้นจากสมการ2กลายมาเป็นสมการอวตารครับก็คือกอไก่ ลบ2หอหีบครับ เท่ากับ3ลดทอนนะครับลดทอนเขียนไว้ก่อน ว่ามันคือสมการอวตารนะครับก็คือเป็น 2.1 สมการอวตารคำว่าสมการอวตารก็คือเหมือนกันนะครับ2กับ 2.1 นี่ มีความหมายเหมือนกันนะครับมีความหมายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูย้ายข้างดีกว่าเพราะว่าเขาหาอะไร โอ้เขาต้องหาทั้งไก่ทั้งหมูแสดงว่าเราต้องหาทั้งไก่ทั้งหมูเราจะหาหมูก่อนหรือหาไก่ก่อนก็ได้นะครับแต่ข้อนี้ผมขอหา หมูก่อนเนาะหมูก่อนแล้วกันนะครับถ้าหาหมูก่อนผมก็อวตารเลยครับทำการอวตาร ย้ายข้างเฉยๆครับย้ายข้างเฉยๆย้ายข้างเฉยๆเพราะว่าผมจะทำเป็นอวตารนะก็คือย้ายข้างเล่นหอหีบเท่ากับตรงนี้เท่ากับเพราะฉันจะหาหอหีบก่อนนะ เพราะฉะนั้นเธอย้ายไปก่อนเป็น12เหมือนเดิมนะดูนะครับตัวไหนไม่ได้ย้ายปักมันไว้เหมือนเดิมอย่าไปยุ่งกับมัน บวกกอไก่จากบวกกลายเป็น ลบนะครับ อันนี้เป็น อวตารแล้ว เป็น 1.1 นะครับ เป็นสมการอวตารแล้วนะครับ มันมีความหมายเดียวกันนะครับ1กับ 1.1 มีความหมายเดียวกันนะครับระวังนะครับตรงนี้ ต่อมาทำยังไงเอ่ยต่อมา ดูนะครับต่อมา เราก็มาเล่น 2.1 บ้างนะครับ เราจะหาหอหีบแล้ว หอหีบแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องย้ายและหาอะไรมาแทนกอให้เป็นหอหีบดีนะครับ จำให้ขึ้นใจนะครับเอ๊ะจะหาอะไรว่าให้มาแทนเพราะว่าผมบอกแล้วไงตัวแปรเดียวกันมันถึงบวกลบกันได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ เราก็อวตารอีกครับ อวตารมาอีกนะครับ ย้ายข้างเฉยๆครับย้ายข้างเนาะ ย้ายข้างครับ กลายเป็นกอไก่เท่ากับ3บวก 2หอหีบเห็นไหม ย้ายมาย้ายข้างมาแล้วนะครับ เป็นอวตารแล้วนะครับ ต่อไปทำยังไงครับแทนค่าจ้า แทน ค่า โดยเอากอไก่ไปแทนใน ตรงนี้นะครับ กอไก่เอาไปแทนเลยนะครับ กลายเป็นหอหีบเท่ากับ12ลบอะไรครับย้ำนะครับว่าเวลาแทนค่าจะต้องใส่วงเล็บด้วยนะครับ3บวก2หอหีบ ย้ำนะครับ เวลา แทนค่า ต้อง มี วงเล็บติดมาด้วยเสมอนะครับแล้ว ค่อย แตก วงเล็บนะครับ วิธีการแตกวงเล็บก็คือเอาวงเล็บเข้าไปคูณนะครับเอาวงเล็บเข้าไปคูณนะครับ กลายเป็นอะไรครับกลายเป็น ใกล้และหอหีบเท่ากับ12ลบ3เอาเครื่องหมายลบเข้าไปคูณนะครับคือลบ1นั่นเองลบ1เข้าไปคูณ3ลบ1เข้าไปคูณบวก2หอหีบพอคูณกลายเป็นลบเห็นไหมครับเป็น2หอนะครับวิธีต่อไปทำยังไงครับตัวแปรเดียวกันให้ย้ายไปอยู่ด้วยกันเพื่อความสะดวกกลายเป็นหอ บวก2หอเท่ากับ12ลบ3ครับเห็นไหมครับยังเหมือนเดิมด้านนี้เพราะว่าไม่ได้ย้ายไปไหน ตัวแปรเดียวกันบวกลบกันได้กลายเป็น3หอหีบครับเท่ากับ9นะครับ ผมยกมาตรงนี้แล้วกันผมอยากทำให้หน้าเดียวมันเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นหอหีบเท่ากับอะไรครับ9ส่วน3ครับเท่ากับ3หอหีบคือหมูเนาะจำนวนหมูเราได้จำนวนหมูแล้วคือ3ใช่ไหมครับ เอาไปแทนตรงนี้ได้เลยนะครับ จำนวนหมูคือ3แล้ว3บวกอะไรเอ่ยได้12ครับ3บวกกับ3บวกกับ9เนาะ3บวกกับ9 3บวกกับ9เท่ากับ12ดังนั้นนะครับไก่ เท่ากับ10ไก่เท่ากับ9ตัวนะครับหมูเท่ากับ3ตัว9ลบ3ได้เท่ากับ6ใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบไก่มากกว่าหมูอยู่6ตัวนั่นเอง เสียสักทีนะครับ ลองโจทย์ต่อไปโจทย์ต่อไปถือว่าเป็นระดับม.ปลาย <laughs> มีความยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะ เขาบอกว่าบ้านหลังหนึ่งมีสุนัขเป็ดและไก่รวม16ตัวครับ เมื่อนับขาแล้วปรากฏว่าขาไก่มากกว่าขาสุนัข8ขาและขาเป็ดมากกว่าขาสุนัข4ขาโอ้อ่านโจทย์อย่างนี้ก็มึนแล้วสำหรับคนที่อ่านแล้วมึนจริงๆนะครับมีคนประเภทนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมย้ำครับทำตัวอ่าน โจทย์ตัวอักษรให้เป็นตัวเลขครับ บ้านหลังหนึ่งมีสุนัขเป็ดไก่ รวมกัน16ตัวนี่ครับผมก็กำหนดเลยครับว่าจำนวนสุนัขเนาะ ไม่เอา x y z เนาะเบื่อเนาะเอาเป็นสอเสือแล้วกันสุนัข จำนวนเป็ดครับ จำนวนเป็ดเอาเป็นปอปานะครับ จำนวนไก่ครับจำนวนไก่เอาเป็นกอไก่เลยง่ายดีนะครับเขียนก่อนเขียนก่อนขาล่ะ ขาสุนัข ขาสุนัขเท่ากับ ขาตามธรรมชาติของมันคือ4จำนวนของมันคือ2นะครับขาของเป็ดล่ะครับ เป็ดคือ2ขาเนาะ2ปอปา ขาไก่ครับ ขาไก่เท่ากับ2กอไก่เนาะนะครับ บ้านหลังนี้ครับมีสุนัขเป็ดและไก่รวมกัน16ตัวสุนัขคือสบวก ปบวกกรวมกันเท่ากับ16คุ้นๆไหมครับเหมือนข้อเมื่อกี้เลยครับแต่เพิ่มตัวแปรมา1ตัวเฉยๆเพราะฉะนั้นเราให้เป็นสมการที่1ต่อมาโจทย์ว่าไงครับ ขาไก่มากกว่าขาสุนัข8ขา ขาไก่ครับขาไก่คือ2ก 2ก มากกว่าขาสุนัขคือเครื่องหมายลบเนาะ ลบขา สุนัขคือ4สครับ เท่ากับ8นะครับเขียนไว้ก่อนอ้าวต่อมาขาเป็ดมากกว่าขาสุนัขขาเป็ดคือ2ปครับ ลบ4ส เท่ากับ4นะครับ ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าวิธีการแก้สมการเลยนะครับอันแรกเลยผมขอลบตรงนี้เนาะ นะครับ หลายตัวแปร1คือลดทอนทำให้มันง่ายก่อนดูก่อนว่าสมการไหนสามารถลดทอนได้นะครับ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นดูแล้วสมการแรกเป็นไงครับสมการแรกไม่น่าจะลดทอนได้เนาะสมการแรก ผมเขียนไว้ก่อน สมการแรกเพราะว่ามันตันแล้วไม่รู้จะหาอะไรมาหารมันนะครับลดทอนสมการนี้ได้ไหมโอ้ง่ายเลยค่ะ2 4 8ใช้2หารนะครับ2หารหารทั้ง สมการจ้ะ กลายเป็นเหลือ กอไก่ลบ2สอเสือเนาะเท่ากับ4อันนี้เป็น อวตารเนาะผมให้เป็น 2.1 แล้วกัน อวตารมา สมการที่3อวตารได้ไหมครับ ได้นี่ไงมันเป็นจำนวนคู่เหมือนกัน2หารเหมือนเดิมเนาะ2หารเหมือนเดิม2หารทั้งสมการก็เหลือ ปอปา ลบอะไรครับ2สอเสือเท่ากับ2นะครับ อันนี้ก็เป็น skill อวตาร <laughs> ไม่ใช่ skill สมการอวตาร 3.1 นะครับ เป็น 3.1 คราวนี้ผมบอกแล้วครับเห็นไหมผมจะทำเหมือนข้อเมื่อกี้ pattern เดิมเลยนะครับไปย้ายดูซิ ย้ายดูว่าโจทย์เขาต้องการถามหาอะไรเขาต้องการถามหาสุนัขจ้า สุนัขก็คือสอเสือตัวนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เราให้เลยสอเสือเท่ากับอะไรครับ16เหมือนเดิมนะดูดีๆนะวิธีการย้ายนะครับไอตัวที่ไม่ย้ายนี่วางมันไว้เหมือนเดิมลบกับ ปอปา ลบกับ กอไก่ถูกไหมครับอันนี้เป็น skill อวตารเหมือนกันนะครับให้เป็น 1.1 แล้วกันนะครับ ให้เป็น 1.1 เนาะ เขียนอย่างนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นผมบอกแล้วไงว่าเอ้ยสมการอื่นๆก็ย้ายสิ ย้ายเพื่อเอามาแทนค่านะครับเอามาแทนค่า ทำไงย้าย ไอ้นี่ก็ย้ายง่ายๆเลยครับไอ้นี่กลายเป็นอะไรครับ เราต้องการเอาสอเสือเนาะนี่ เพราะว่าเราอยากให้สมการ 1.1 มีแต่สอเสือให้มีแต่สุนัขเต็มไปหมดเลยนะครับให้มีแต่สุนัขเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นกอไก่ กอไก่นี่ไงกอไก่ ย้ายไปนะครับเท่ากับ4 4ยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่ไปไหนนะครับ4บวกกับ2สอเสือครับ นี่ครับ จากลบกลายเป็นบวกนะครับอันนี้จึงกลายเป็น 2.2 โอ้โหมันอวตารหลายรอบเหลือเกิน นะครับอวตารหลายรอบเหลือเกิน ไอ้นี่ล่ะ อวตารสักรอบหนึ่งต้องการเอาสอเสือนะครับตรงนี้ปอปาเพราะฉะนั้นปอปาคงไว้เหมือนเดิมครับเท่ากับ2บวก2สอเสือจ้า อันนี้เป็นสมการอวตาร 3.2 ครับ อวตารไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละหลังจากนั้นทำไงครับ หลังจากนั้นก็ง่ายนิดเดียวเองนะครับก็คือ การ แทนค่านะครับแทนค่าได้แล้วแทน ค่านะครับ โดยการเอาตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับไปแทนค่าปอปากับกอไก่เนาะนะครับแต่ย้ำ แทนค่า เวลาเอามาจะต้องใส่วงเล็บนะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นสอเสือเท่ากับ16ลบปอปาปอปาคืออะไรครับ2บวก2สอเนาะ2บวก 2ส ในวงเล็บนะครับลบกับกก็คือ4บวก2ส นะครับต้องมีวงเล็บหลังจากนั้นครับแตกวงเล็บครับแตกวงเล็บ แตกวงเล็บก่อนเลยสเท่ากับ16ลบกับ2เข้าไปครับดูดีๆครับเข้าไปกลายเป็นลบ2สนะครับ แล้วก็เข้าไปกลายเป็นลบ4เข้าไปกลายเป็นลบ2สนะครับหลังจากนั้นทำยังไงครับ ตัวแปรเดียวกันให้จับมาอยู่ด้วย กันถูกไหมครับตัวแปรเดียวกันจับมาอยู่ด้วยกันผมจะพยายามเขียนในหน้าเดียวทำไงดี ตรงนี้แล้วกัน สอเสือ เป็นบวก2สอเสือนะครับนี่ย้ายข้างมาย้ายข้างมาเป็นบวก2สอเสือเท่ากับ16ลบ2ลบ4นะครับ นะครับ นี่เดี๋ยวผมขอลบนะครับ ต่อมานะครับต่อมาเป็นไงครับสอเสือบวก2สอเสือกลายเป็น3สอเสือ3สอเสือบวก2สอเสือเป็น5สอเสือเนาะด้านนี้เหลือเป็น5สอเสือนะครับ มานี่เนาะ 5สอเสือเท่ากับเท่าไหร่ครับ16ลบ2ลบ4 16ลบ2เหลือ14ถูกไหมครับ14ลบ4เหลือ10กลายเป็น10นะครับเพราะฉะนั้นสอเสือจึงเท่ากับ10ส่วน5เนาะ ได้เท่ากับ2นี่คือ คำตอบนะครับ ที่จริงไม่ยากเลยนะครับข้อนี้ที่จริงไม่ยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นลองทำตามที่ผมบอกดูขั้นที่1ขั้นที่1เลยคือนะครับ ขั้นที่1เลยนะครับขั้นที่1ขั้นที่1เวลาแก้สมการหลายตัวแปรขั้นที่1คือลดทอนเนาะลดทอนให้มันเป็นน้อยที่สุดนะครับน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ2ครับคืออะไรครับจัดสมการใหม่จ้า จับสมการเป็นสมการอวตารนะครับอย่างเช่นข้อนี้เขาถามหาอะไรนะครับ ผมก็อวตารมานี่ไงเขาถามหาสุนัขเพราะฉะนั้นสุนัขก็ต้องหยุดตัวเดียว <laughs> นะครับทำให้มันอยู่สักข้างหนึ่งแหละนะครับสักข้างหนึ่งนะครับจัดสมการใหม่นะครับจัดสมการใหม่นะครับให้มันอยู่สักข้างหนึ่ง3ก็คือพวกสมการรองต่างๆแล้วก็จัดสมการใหม่นะครับเหมือนกันจัดสมการใหม่เหมือนกันตามที่บอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือตัวไหนที่เราจะไปแทนนะเราก็คงไว้นี่ด้านนี้นะครับไว้ แล้วก็ตัวที่พยายามเอาตัวที่ เนี่ยครับ ขึ้นไป เพราะว่าเราต้องหาสอเสือเนาะสอเสือเราก็ต้องเอาสอเสือไปแทนนะครับ อย่างเช่นข้อนี้นะครับ3ก็คือแทนค่าแค่นั้นเองจบ มี3 step ง่ายๆแค่นี้นะครับ หวังว่ามีประโยชน์กับท่าน บางคนนะ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับฟังครับ